จากที่เรานะคะมีการพูดถึงวัดร้างแห่งหนึ่งที่อำเภอบางปะหันนะคะ ซึ่งวัดแห่งนี้นะคะคาดว่าจะถูกทิ้งร้างมานานหลายร้อยปีแล้วนะคะ และนับว่าเป็นโบราณสถานอีกแห่งหนึ่งที่อำเภอบางปะหันเลยนะคะ โดยส่วนตัวเราแล้วนะคะ คือชอบวัดเก่าแก่วัดร้างมากๆเลยนะคะ วันนี้เลยมีโอกาสนะคะ ขอพาทุกคนนะคะ เข้าไปดูวัดร้างวัดเก่าแก่ที่เป็นโบราณสถานอีกแห่งหนึ่งของอำเภอบางปะหันกันนะคะ ซึ่งทางที่เราเข้ามานะคะ คือค่อนข้างที่จะเปลี่ยวเลยค่ะ ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่ละแวกนี้เลยนะคะ ฝั่งหนึ่งเป็นป่าฝั่งหนึ่งเป็นคลองนะคะ ไม่แน่ใจว่าชื่อคลองลาวไหมนะคะ เข้ามาลึกเกือบถึงกลางทุ่งนาเลยนะคะ แล้วก็จะมาพบเจดีย์อยู่กลางทุ่งนาตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งบรรยากาศจะค่อนข้างวังเวงนะคะ ที่เราเข้ามาซึ่งเราก็มาถึงประมาณเกือบๆ 6 โมงเลยนะคะ แต่ดูจากสภาพแล้วน่าจะมีคนแวะเวียนเข้ามาอยู่บ่อยๆนะคะ และเราก็จะมาเจอศาลาที่ตั้งของพระพุทธรูปนะคะ เราก็ได้ทำการสักการะองค์พระพุทธรูปก่อนนะคะ แล้วตรงพระพุทธรูปนะคะจะมีชื่อไว้นะคะ ชื่อว่าวัดหางเสือนะคะทุกคน เดิมทีนะคะ วัดนี้เท่าที่ทราบมานะคะ ก็ชื่อว่าวัดหางเสือนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอบางปะหัน จังหวัดอยุธยานะคะ ซึ่งวัดนี้นะคะคือสร้างเมื่อใดเราก็ไม่ทราบนะคะ ซึ่งไม่มีปรากฏหลักฐานการสร้างนะคะทุกคน ปัจจุบันเหลือแค่เจดีย์เท่านั้นนะคะ เจดีย์ที่ตั้งอยู่กลางทุ่งนานะคะ คือแล้วก็จะมีคลองลาวอยู่ด้านข้างๆ ตั้งอยู่โดดเดี่ยวมากเลยค่ะ ห่างไกลผู้คนมากๆเลยนะคะ และปัจจุบันนะคะก็คือเท่าที่เราเดินสำรวจนะคะ พบร่องรอยการขุดเจาะจนพรุนทั่วองค์เจดีย์เลยค่ะทุกคน และในระหว่างที่เรากำลังเดินสำรวจแล้วก็ไหว้องค์เจดีย์อยู่นะคะ ปรากฏว่ามีเสียงเคาะอะไรมาจากไหนก็ไม่รู้ค่ะ คือดังกังวานทั้งที่ไม่